นิ้วหรือหน้าผม
เฮีย น้องน้องทำอุปกรณ์เหรอน้องทำอะไรอ่ะ
ผมคลีนนะผมคลีน
ตื่นเยี่ยวได้ไหมเนี่ย
ลูกเสือไง
ลูกเสือเกาะกระจกอยู่เลย โคตรควาย
เต้าหู้มันซีดปากอะไรของมันทำอะไรวะ
ขาดยาเดี๋ยวตอนเนี้ย
เห็นมันเห็นมันซีดๆไอ้โจโฉปลอมเลยนะ ไอ้โจโฉหลอกเด็กเลยนะ
โอ้นี่ไหนก็ไม่รู้แล้ว
โอ้ยเต้าหู้ไหนบอกว่าเราจะไปเกาะสมุยกันไง
โอ้ my gosh โอ้
โอ้ย ทำไมเกาะสมุยมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ประเทศไทย
ใช่เกาะสมุยเหรอวะ
ดูโชคดีเลย เฮียถ้าคุณมองไปทางด้านซ้ายนะคุณจะเห็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบัวลอยกำลังปีนเก็บมะพร้าวอยู่
โอ้ยแซ่บแซ่บ
อะไรวะ
มาละมาละมาละ ตู้ทำอะไร
โอ้ นั่นกระโดดได้นะเอา กะลีอยู่ไหน
มึงคิดว่าเกาะอย่างงี้มันจะมีกะหรี่ให้มึงเหรอ ข้าวยังไม่มีจะแดกเลย
เอ้ยผมมีนะ
กะหรี่เหรอ
ไม่ใช่
เอ้ยนี่มันเห็ด เห็ดตรงนี้มันเป็นเห็ดปลาพิยอง อ้าวเชี่ยแม่ง
ไปกันต่อนะ
ไม่รู้ก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน
เอาไอ้เหี้ยครับ
สมองก็กระเทือน
<laughs> ตอนแรกตกมาปุ๊บมันเหมือนฝันไปอะ แย่ละ <laughs> แย่ละ
โห โอ้
โอ้ย bro
อ่า โบล
เหี้ยโอ้ย โอ้ bro โอ
โบลตรงนั้นมันปีนไม่ได้
้ โอ้ยเหี้ยกูปีนไม่ถึงกูกระจอก เอ้ยผมว่าผมอาจจะเห็นทางแล้วว่ะ โอ้
ให้ตายกันหมดแล้วเหรอเกิดเชี่ยขึ้นนะ
ตายครับโบล
เดี๋ยวจะอุ้มกูมาตามอีก
ไม่เป็นไรโบรเราจะ ไปเชียงใหม่ด้วยกันสักวันเราจะ ขึ้นยอดเขาไปตีกะหรี่
ไม่มันก็มีตั้งนานแล้วกูแค่วิ่งไปเก็บก่อน ให้ทำเหี้ย
โจโฉ โจโฉหนุนมาเหรอโจโฉ
เหี้ย กูเหมือนกันนะ
เข็มทิศไม่ได้ใช้อ่ะกู
เฮ้ยเดี๋ยว
ชบชบชบ
อันนี้ว่าโหดแล้วนะมันเห็นใน trailer มันน่าจะมีแบบ นรก ปีนรก
ขึ้นนี้ได้ไหมขึ้นนี้ได้ขึ้นนี้ได้ทวัน
ปีนกันยังไงวะ อ๋อ
จะไหวป่าวะ
โอ้
ต้องไหวป่ะคิดว่า
วันแหละ
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกลับมาแล้วไอ้เหี้ยของเราก็เต็มแล้วด้วย
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ กลับมาจะทันป่ะตอนเหรอ
กลับไม่ไหวละ
กลับได้อยู่
รีไปถึงแล้วใช่ปะช่
ไม่ถ้าตัวเปล่าแล้วมันไม่ได้เห็นกระเป๋าอ่ะมันจะโดน
วย นี่ม่วงเหรอวะ
ไม่น่ารอดละมั้ง
ถามว่านี่ม่วงยังอยู่ไหมแม่งน้อยอยู่
ปินิโม
มีของไอ้แบร์
ไม่เหลือแล้วใช่ไหม
เหี้ย
อยู่ไหนกันวะเฮียแม่งขึ้นยังไงเนี่ย
แบบไม่น่ารอดแบบตายเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
เต้าหู้เหนื่อยป่ะ
อุ้ยอะไร นี่โมลองมาดูที่ศพผมนะ นี่โมดูศพผมดีวะ
อันนี้อะไรไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีของอะไรบ้างวะ
เชี่ย
ตัวนี้อะไร
เชี่ยกูมีของอะไรบ้างวะ
โอ้ย โอ้ย
หนาวใช่ไหม
เหี้ย
หนาวใช่ไหมล่ะ
มันหนาวเหี้ยเลย
แกหนาวใช่ไหม
ไม่อ่ะ
หนาวแค่ไหนล่ะ
ไม่หนาวเลย
เยือกเย็นเหมือนใต้ก้นบึ้งจิตใจของเราทุกคนเลยใช่ไหมล่ะ
เหี้ย ไม่ท่องนักกู
ลองหันกลับไปดูวิญญาณตัวข้างหลังนาย
โอ้ จำพี่ได้ไหม พี่เองฝรั่งที่มาด้วยกัน
เย้
พี่กลับอเมริกาแล้วนะ พี่ไม่ไปแล้ว
เหมือน
เชียงใหม่
มาสี่จ่ายสองเหรออันนี้ ตกแล้ว
ไปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้า โอ้
เออ ฮะ
อ่า
เอ้าเฮ้ย
<laughs>